เขาคนนี้นะคะมีโอกาสที่จะทักมาหาคุณก่อนบ้างหรือเปล่านะคะ เขาคือใคร เดี๋ยวตั้งชื่อให้แม่หน่อยนะจ๊ะว่าเขาคือใครนะ คุณกับเขาต้องรู้จักกันนะจ๊ะ คุณกับเขาต้องไปบล็อกกันนะคะนะถึงจะมีโอกาสทักมาได้นะคะ ส่วนใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่แบบโดนบล็อกไปแล้วหรือว่าไม่รู้จักกัน อันนี้เขาไม่ทักมาหาเธอแน่ๆเนาะต้องไปหาหัวข้ออื่นนะจ๊ะ ใครดูดวงกับแม่นะคะ ก็จะตรงแค่ 20 ค่ะ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้จะตรง 80% นะจ๊ะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกต้องตรงทั้งราศีและวันที่นะ ลงท้ายด้วยเลข 4 พฤษภกันมังกร ลงท้ายด้วยเลข 2 นะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ลงท้ายด้วยเลข 5 นะคะ มิถุนตุลกุม ลงท้ายด้วยเลข 9 มิถุนตุลกุมค่ะ หากใช่ไปต่อกับแม่witchwishได้เลยนะ ใครจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ลิงก์ที่ 2 ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M นะเธอจะสามารถดูดวงกับดิฉันได้นะจ๊ะอ่ะหรือเข้าไปในเลมอนก็ได้เธอ ส่วนใครนะคะอยากจะตามติดชีวิตแม่นะจ๊ะ ก็สามารถที่จะทำไงดูได้นะคะ ผ่านอจนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่แปะลิงก์เอาไว้ให้ เอ้ยไม่ใช่ลิงก์สิ แม่จะแปะเนี่ยอันนี้นะจ๊ะ ไปดูเอานะคะ ตามไปได้นะ ขอดูหน่อยค่ะว่า เขา มีโอกาสที่จะทักมาหาคุณก่อนบ้างไหมนะจ๊ะ ได้อะไรเนี่ย Seven of Wands นะจ๊ะ Four of Wands จ้ะ The High Priestess นะคะ Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็ King ถ้วยนะ ถามว่ามีโอกาสไหม มีโอกาสอยู่แล้วนะคะ ที่จะทักมาหาคุณก่อน แต่เขาจะต้องเกิดอะไรรู้ไหมเธอ เขาต้องเกิดอาการหึงหวงก่อนค่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้เกิดอาการหึงหวง หรือว่าไม่ได้มีความรู้สึกหึงหวงอะไรเธอ เขาจะทักเธอมาช้ามากจ้ะ เพราะเขาคิดว่าเธอรอได้นะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดมีความหึงหวงเกิดขึ้นอ่ะ เขาจะคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีคนมาแย่งอ่ะ เขาต้องรีบทักกลับมาแล้ว เร็วสุดคือ 7 วันนะคะนะ ช้าสุดเหรอ ให้แค่ 4 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ ที่เขาจะแบบทนไม่ไหวแล้วทักมานะ เนื่องจากตัวเขาเองยังมีความรู้สึกชอบเธออยู่เลยจ้ะ แล้วก็มีการแอบส่องแอบมองเธออยู่ตลอดนะ เธอเป็นคนที่มีความลับเยอะหรือว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเปิดตัวหรือเปล่า นะ ก็อาจจะไม่สามารถที่จะส่องตามโซเชียลได้อะยังไงก็แล้วแต่ต้องหาคนสืบอะเธอ หรือว่าจะต้องแบบเอาตัวเองนะคะ ไปที่นั้นๆที่เธอเคยไปอะนะจ๊ะ ถึงจะสืบได้ เพราะเธอเล่นโซเชียลน้อย หรือบางทีเวลาที่เธอเล่นโซเชียลอะ เธอจะลงอะไรที่ไม่ตรงกับเวลา สมมติว่าเธอถ่ายร้านอาหารไว้ประมาณ 1 วัน 3 วัน 6 เดือนอะไรแบบนี้ แล้วเธอก็ไปลง เขารู้อยู่ เพราะฉะนั้นอะเขาสืบจากโซเชียลไม่ค่อยได้นะคะ อ่ะ แล้วดูสิว่าตัวเขาเองนะคะ มีความรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างในตอนนี้วินาทีนี้นะจ๊ะ <coughs> Prince of Cups นะคะ ได้The Hangman นะจ๊ะ Three of Wands นะจ๊ะ ในไพ่ครอบครัวเธอ Ten of Cups นะจ๊ะ แล้วก็ Ten of Wands เธอ เขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองนะคะ อยากจะเข้าหาเธอมากๆเลยนะ แต่ตัวเขาก็เป็นคนที่ introvert ส่วนตัวเธอเป็นคนลึกลับ เพราะฉะนั้นนะคะ introvert เจอลึกลับ ปวดหัว ปวดหัวเลย introvert ก็เป็น introvert เธอก็เป็นคนลึกลับ introvert เนี่ยไม่อยากคุยกับใคร แต่อยากคุยกับเธอ แต่ก็ไม่อยากคุยกับเธอ เพราะว่ากลัวว่าพอคุยแล้วรู้สึกเยอะ ก็คือจะทำไง จะต้องทำไงต่อ ก็จะจัดการตัวเองไม่ได้ จะขังตัวเองไว้ ส่วนเธอลึกลับ ลึกลับ แล้วก็ไม่รู้ ไม่เคยสังเกตใคร ไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นนะคะ ดูเหมือนแบบ <laughs> ไม่เข้าใจกัน ไม่เข้าใจฉัน ไม่เข้าใจเธอ แอบรักแอบชอบได้นะคะ มีความรู้สึกชอบเธอมาก เหมือนเธอเป็นคนในครอบครัวแล้ว มีความรู้สึกหนักอึ้งที่ไม่สามารถจะแสดงออกว่าเขารู้สึกไงกับเธอได้ เพราะคิดเยอะคิดมาก วนๆอยู่ในหัว ต้องแสดงออกไง introvert ไง ส่วนเธอเป็น ignorant แล้วก็ยังคงเป็นลึกลับ นะจ๊ะ ไปกันยังไง ไปกันต่อได้ แต่ตัวเขาเองจะต้องกล้ามากกว่านี้นะคะ ตัวเขาอาจจะมีการแสดงออกชัดเจนมากขึ้นอีก 3 สัปดาห์ข้างหน้านะคะ ด้วยวิธีการของเขาแบบ introvert ก็คืออาจจะมีการแบบ ส่งสติกเกอร์มา1ตัว นั่นแหละ คือการสร้างความประทับใจแล้วเธออย่าไปแบบดูถูกน้ำใจเขาเลยนะ อันนี้คือรวบรวมความกล้าสุดแล้วเธอ รับไว้เถอะ รับไว้เนาะ นะจ๊ะ อ่ะ ใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่า witchwish อ่ะ มีคนถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์แม่ที่แม่ให้เขาชอบหนู เธอ เขาอยากเป็นครอบครัวกับเธออ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์คิดเอาเองนะจ๊ะ
เอาเป็นว่าขายฝันแล้วกันสถานะคนแอบชอบนะคะ แต่ว่าคุณกับเขาต้องรู้จักกันนะ คนที่คุณแอบชอบนะคะ ถ้าเขาพูดกับคุณได้เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรคุณนะจ๊ะ อันเนี้ยดูเอาไว้แบบเป็นขายฝันเลยเธอ อย่างแรกนะ เธอกับเขาต้องเคยคุยกัน เขาต้องจำหน้าเธอได้ เธอต้องรู้จักชื่อเขา เขาต้องรู้จักชื่อเธอ แล้วต้องเจอกันคุยกันมากกว่า 3 ครั้ง เขาต้องจำได้ว่าเธอคือใคร เข้าใจปะถึงจะดูได้ มีโอกาสตรง 20% ค่ะ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้เธอจะตรง 80% ต้องตรงทั้งราศีแล้วก็วันเกิดนะจ๊ะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ คนเกิดอยู่ในพฤษภกันมังกรนะคะ ลงท้ายด้วยเลข 9 เลข 4 นะจ๊ะ คนเกิดอยู่ในวันศุกร์เธอ คนเกิดอยู่ในเมษสิงห์ธนูลงท้ายด้วยเลข 3 นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่witchwishได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่จะมาบอกให้นะคะส่วนใครต้องการดูดวงกับแม่นะคะ กดที่หน้าแม่กดลิงก์ที่ 2 ใต้โปรไฟล์นะคะ ที่เป็นรูปตัว M เธอจะสามารถติดต่อฉันได้ ใครอยากจะเรียนก็คือช่องทางเดียวกันช่องทางธรรมชาติอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ที่เดียวกันเลยเธอ มีแบบสดกับแบบแห้ง โปรโมทแบบแห้งละกัน แบบแห้งนะคะ 2 ใบเทาเท่านั้นนะคะ เรียนได้ทันทีเธอไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นนะคะ มีโปรดาวย้ายด้วยเธอ 16 ใบแดงเธอสำหรับแบบแห้งเนาะ ส่วนแบบสดนะคะ รอคิวนิดนึงนะจ๊ะ แม่ทยอยแบบอาจจัดตารางให้ทุกคนอยู่นะ อะไรเอ่ย I can see but once I was blind นะคะ อุ๊ย ตั้งแต่เจอเธอเขาแบบเขามองเห็นแสงสว่างในชีวิตน่ะ ต่อมานะจ๊ะ อะไรคะ All my friends tell me I should move on <laughs> เขาน่าจะมีใจให้เธอนะเนี่ย อุ๊ยขายฝันอีกแล้วแม่ เออ ฉันขายฝันละกัน เขาน่าจะมีใจให้เธอ เพื่อนของเขาเตือนไว้แล้วนะคะ ว่าเธออาจจะเป็นคนที่แบบ เออ ดูอันตราย ดูดิวยาก ดูอาจจะแบบแปลกๆนิดนึงอะ เพื่อนอยากจะให้เขา move on เพื่อนดูไม่ค่อยเห็นด้วยนะ Baby take my hand อุ๊ย จับมือฉันหน่อย ช่วยจับมือฉันหน่อยนะจ๊ะ ต่อมา It's better than I ever even knew นะคะ อุ๊ยเธอ ถ้าเกิดเธอแบบได้อยู่กับฉันหรือว่าได้พูดคุยกันอะมันคงจะดีมากกว่านี้เนาะ แบบดีมากกว่าที่คิดแบบเยอะมากเวอร์ ถ้าเกิดแบบเราคุยกันอะ อ่ะ เธอมาทำให้ละลาย อุ๊ย ตกลงใครชอบใคร ฉันเริ่มไม่แน่ใจละ เขาน่าจะชอบเธอเปล่า I will spend 10,000 hour and 10,000 more นะคะ ฉันอยากจะใช้เวลากับเธอประมาณแบบ 10,000 ชั่วโมงหรือว่ามากกว่านั้นนะอยากอยู่กับเธอ แล้วก็ even though you are not here won't move on นะคะ เขาบอกว่าไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน เธอไม่อยู่ตรงนี้กับฉันแล้ว ฉันก็จะไม่ move on เฮ้ยเธอคนนี้เขาชอบเธอปะเนี่ย หรือไง บอกฉันด้วยนะ บอกฉันหน่อย อ่ะ ใครชอบคำทำนายแม่นะคะ พิมพ์คำว่า witchwish ในช่องของแม่witchwish